ศัตรูของยุโรปที่รบกันอยู่เวลานี้ตอนนี้มันเข้าหน้าหนาวแล้วเนี่ยคุณไม่ใช่รบกับรัสเซียอย่างเดียวคุณรบกับความหนาวเย็นใช่ไหมคนเขาอาจจะมองว่ารัสเซียคงไม่ทำอะไรหรอกปล่อยยุโรปตายไปเองแต่ผมกลับมองว่าเวลานี้เป็นเวลาดีที่สุดที่รัสเซียจะรบแล้วดึงยุโรปลากยุโรปเข้ามารบด้วยปริมาณสำรองแก๊สเอ่ยน้ำมันเอ่ยพลังงานอะไรเอ่ยที่คุณแทบจะไม่พอใช้อยู่แล้วเนี่ยเขาจะบังคับให้คุณเอาตรงนี้มาทำสงครามแล้วประชาชนคุณจะอยู่ไม่ได้และจะลุกขึ้นมาล้มรัฐบาลซึ่งเวลานี้เราก็ได้ข่าวเห็นอยู่ไหมเดินขบวนกันเนี่ยเช็กรีพับลิกเอ่ยฝรั่งเศสเลยอิตาลีเอ่ยแม้แต่ในอังกฤษก็มีแต่ข่าวพวกนี้นะไปหาทำแทสนิวของอิหร่านดูข่าวจีนดูข่าว RT ข่าวสปุกนิกถ้าคุณไปดู CNN BBC คุณไม่เห็นหรอกเห็นแต่รอยยิ้มดอกไม้บานใช่ไหม นี่แหละมันเกิดขึ้นแล้วนะ